สวัสดีครับ พวกเรามาจากโครงงานสติกเกอร์ซิลเวอร์นาโนระงับกลิ่นเท้า วันนี้จะมานำเสนอผลการทดลองครับ อันแรกนะครับคือผลการเตรียมกระดาษสำหรับทำกระดาษสติกเกอร์นะครับพบว่าเยื่อประสาทที่เราได้นะครับ มีความเหนียว มีความแข็งแรงทนทานสูงมากนะครับ และเมื่อนำเยื่อประสาทที่เราได้ไปผสมกับผงเซลลูโลสแบคทีเรียในอัตราส่วน สี่ต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่ง และ หนึ่งต่อหนึ่ง และเมื่อทดสอบสมบัติทางกายภาพนะครับพบว่าสูตรที่ สาม ที่มีอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมีคุณสมบัติทางกายภาพที่ดีที่สุดครับ ต่อไปคือผลการเตรียมอนุภาคซิลเวอร์นาโนจากเปลือกส้มเขียวหวานครับ เราจะนำสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่ง และ สิบ มิลลิโมลาร์มาผสมกับสารสกัดจากเปลือกส้มเขียวหวานและคนอย่างต่อเนื่องในใน magnetic stirrer นะครับ สารสกัดจะเปลี่ยนสีจากสีส้มเป็นสีเทาเข้ม ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเกิดอนุภาคซิลเวอร์นาโนครับ ต่อไปคือผลการพิสูจน์อัตลักษณ์ของอนุภาคซิลเวอร์นาโนนะครับพบว่าสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตที่มีความเข้มข้น สิบ มิลลิโมลาร์เกิดอนุภาคซิลเวอร์นาโนดีที่สุดครับ เนื่องจากมีค่า absorbance มากที่สุด และมีเปอร์เซ็นต์ยิวมากที่สุดครับ ส่วนค่า เอ็ม ไอ ซี และ เอ็ม อี ซี ของทั้งสองเชื้อเนี่ยมีมีค่าที่เท่ากันนะครับ และเมื่อนำอนุภาคซิลเวอร์นาโนไปส่องด้วยกล้อง เทม นะครับ จะเห็นได้ว่ามีอนุภาคที่มีขนาดตั้งแต่ สิบ ถึง สี่สิบห้า นาโนเมตรครับ
การวิเคราะห์แผ่นสติกเกอร์ที่ชุบเคลือบอนุภาคซิลเวอร์นาโนที่ความเข้มข้น หนึ่งจุดหนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่โมลาร์ด้วย เอส อี เอ็ม อี ดี เอส Layer Image และ Map Sum Spectrum พบว่าอนุภาคซิลเวอร์นาโนสามารถเกาะติดกับเส้นใยเซลลูโลสได้ดี มีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักอนุภาคซิลเวอร์นาโนบนแผ่นสติกเกอร์เท่ากับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีอนุภาคซิลเวอร์นาโนกระจายอยู่ทั่วบริเวณพื้นผิวของแผ่นสติกเกอร์ค่ะ ผลการชุบสารละลายกลูโคแมนแนนที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตร เพิ่มประสิทธิภาพของแผ่นสติกเกอร์ในการคงทนต่อการขัดถู และเพิ่มความต้านแรงฉีกขาดค่ะ การวิเคราะห์ประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย โดยวิธีการ Standard Plate Count พบว่ามีจำนวนโคโลนีของแบคทีเรียเหลือน้อยกว่า หนึ่งร้อย Colony Forming Unit ค่ะ เมื่อนำผลเปรียบเทียบกับชุดควบคุม พบว่าชุดทดสอบมีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิด clear zone ใน M. sedentarius ขนาดประมาณ สามสิบ มิลลิเมตร และเกิด clear zone ใน S. aureus ขนาดประมาณ ยี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ การทดสอบประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียด้วยสารละลายเสมือนเหงื่อเทียม โดยการฉีดสเปรย์ ยี่สิบ ครั้ง พบว่าแผ่นสติกเกอร์ที่พัฒนาไม่ฉีกขาดและคงประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ดี โดยหลังจากการฉีดสเปรย์ไปแล้ว แปด ครั้ง สติกเกอร์ที่พัฒนายังคงความกว้างของ clear zone ได้มากกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตรใน M. sedentarius และ สิบห้า มิลลิเมตรในเชื้อ S. aureus ค่ะ
นี่ก็คือแผ่นสติกเกอร์ซิลเวอร์นาโนของเราค่ะ การใช้งานก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่ลอกแผ่นสติกเกอร์ออกนะคะ จากนั้นนะคะก็แปะที่บริเวณนะคะ แผ่นรองเท้าด้านบนค่ะ เพราะเป็นบริเวณที่มีการสะสมของเชื้อแบคทีเรียมากที่สุดค่ะ นอกจากนี้แผ่นสติกเกอร์ของเรานะคะ สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพยาวนานถึง เจ็ด วันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะหลังจากใช้งานนะคะ อาจจะมีอนุภาคซิลเวอร์นาโนที่หลงเหลืออยู่บนแผ่นสติกเกอร์นะคะ เราสามารถนำแผ่นสติกเกอร์ที่ใช้แล้วเนี่ยไปละลายให้ได้ซิลเวอร์ไอออนแล้วก็นำไป reduce ให้ได้อนุภาคซิลเวอร์นาโนอีกครั้งเพื่อความคุ้มค่าและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ก็นี่ก็คือแผ่นสติกเกอร์ซิลเวอร์นาโนของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ